ตอนคุณยายสาวๆมีหนุ่มๆมาแซวไหมครับ ผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ย
ไม่มีใครกล้าแซวยาย
ยายดุเหรอครับ
แบบยายชอบสวน
สาวทำอะไรอ่ะน่ากินจัง
ไม่เห็นแล้วเนี่ยกูทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรประมาณนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC kruayaining แล้วก็FC ทั้งหมด ที่เป็น FC ยายนะคะ วันนี้ยายพามาชมสวนนะคะ มาอัปเดตสวนยายค่ะ เพราะว่าเราก็ห่างหายสวนไปนานพอสมควรเนาะที่ห่างหายไปไม่ใช่อะไร เพราะว่า ฝนมันตกมันเฉอะแฉะมันมาลำบาก ทีมงานก็คงยุ่งยากหน่อย วันนี้ยายนัดกองตั้งแต่ตี 5เลยนะ มาเตรียมพร้อมเพื่อที่จะมาเจอ FC แล้วก็พา FC ชมสวนวันนี้ค่ะ
วันนี้คุณยายตื่นตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
ตี 4:30ค่ะ ยายเด้งออกมาเลยค่ะ
เด้งเลย
ค่ะ
นี่ตื่นเต้นเนาะไม่ได้มาสวนนานพาทีม่
ใช ค่ะ จริงๆแล้วยายก็มาสวนเกือบทุกวันแหละ แต่ว่าไม่ได้ ทีมงานไม่ได้มาด้วย
ไม่มีแขกวันนี้มีแขกผู้ชมด้วยไงครับคุณยาย
ใช่ก็เลย
ให้คุณยายพาชมสวนหน่อยได้ไหมวันนี้อัปเดตเป็นไงบ้าง
ได้เลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่สวนเราก็จะทรุดโทรมเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าฝนลงแล้วผักเผือกอะไรมันก็ไม่งามเท่าที่ควรค่ะ มันจะเปื่อย ปลูกผักไม่ได้
เดี๋ยวนี้แต่งตัวทะมัดทะแมงนะครับวันนี้
ทะมัดทะแมงเพราะว่าเราอยู่สวนค่ะ เราก็ต้องทะมัดทะแมงนิดนึง บางวันแย่กว่านี้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างตอน
อ๋อ ช่วงนี้ก็มีเล็กน้อยค่ะ เพราะว่ามันหมดรุ่น เดี๋ยวเราก็จะเก็บสลัดนี้นะ มื้อกลางวันเราจะเก็บสลัดอันนี้ไปทำสลัด แต่ตอนนี้จะเดินชมก่อน แล้วก็มีผักอันนี้ไปต้มจับฉ่ายอร่อยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บฝากทีมงาน เพราะว่ายายก็ถึงเวลาที่ยายจะรื้อแปลงแล้ว
ดูงามมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือพร้อมเก็บแล้วใช่ไหมครับ
อันมันพร้อมเก็บไปเรื่อยๆแหละค่ะยายเก็บมาเป็นเดือนแล้ว เนี่ยตลอดแนวเนี่ยยายก็เก็บมาเรื่อยๆกินตั้งแต่ต้นเล็กๆจนมันต้นใหญ่ สลัดนี้มันก็จะ60วันอยู่แล้วนะ
โอ้
50 56 57วันต้นมันสูงแล้วแต่สลัดหน้าฝนมันไม่ขมค่ะ แต่รสชาติก็ไม่ดีเหมือนหน้าหนาวนะคะ มันกินน้ำเยอะมันไม่ได้สังเคราะห์แสง
ที่มันไม่ขมเพราะอะไรน้ำมันเยอะอย่างนี้ใช่ไหม
หนึ่งน้ำเยอะสองเขาไม่มีแดดเขาไม่ได้สังเคราะห์แสงถ้าเขาสังเคราะห์แสงรสชาติเขาจะเข้มข้นมีรสหวานแล้วก็ มีขมนิดๆแล้วก็มีรสหวานแต่อันนี้จะค่อนข้างจืดนิดนึง เนี่ย
แล้วคุณยายชอบแบบขมหรือแบบไม่ขม
เราชอบผักหน้าหนาวเพราะว่ามันอร่อย หน้านี้ก็พอได้อยู่
บ้านเรามีหน้าหนาวด้วยเหรอครับ
<laughs> แต่ว่ามันก็ดีกว่าตอนนี้ไหมล่ะ
โอเค
มีแสงแดดมีอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค อยากเดินดูอะไรบ้างคะ
คุณยาย อันนี้
อะไรคะ
คนนี้ครับเนี่ยคุณแม่เนี่ยครับ
อ๋อ คดซองคดซอง
หัวซองหัวซอง
คดซองค่ะ
อ๋อ
เขากกไข่ค่ะเดี๋ยวเขาก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็มีตัวแล้ว
ไม่น่าเกินอาทิตย์ใช่ไหมคุณยาย
ไม่น่าเกินเพราะเดี๋ยวครบเดือนแล้วเนี่ยพอเขามีตัวอ่อนยายก็จะย้ายเขาไปไว้ตรงนั้น ไปไว้ในบ้านโน้น แล้วก็ปิดไม่ให้งูไม่ให้อะไรเข้า เขาจะมีบ้านอยู่ตรงโน้น
ตรงนี้ต้องดูแลหน่อยเห็นวันนั้นเห็นคุณยายลงว่าน้องโดน
หมากัด
ไปแล้วหนึ่งตัว
เราจะเดินไปไหนคะอยากไปทางไหนคะ
วันนี้ดูแปลกตาไปนิดนะครับคุณยายต้นนี้ตรงโล่งๆตัดออกไปเหรอครับ
ตัดค่ะเพราะว่า มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นเราก็เก็บไม่ได้ไงแล้วก็ตัด แล้วมันก็มีกิ่งก้านแล้วก็มีอะไรเดี๋ยวเราก็เก็บกินได้ ไหน มีดฉันอยู่ไหนมีดยาวๆอ่ะ เห็นบ่ เห็นมีดสับหน่อไม้บ่มีดแหว่งแหว่งอ่ะ หามีดก่อนเด้อ เมื่อวานนี้ไม่ได้ใช้เหรอเธอ ครัวนี่ก็กว้างออกกว้างออกยายกำลังจะทำครัวตรงนี้อีกแล้วนะ นี่ตรงนี้ทำเป็นครัวแบบใช้เตานี้ใช้เตาแบบนี้ เธอ เจอไหม เนี่ยมีหลายหน่อ
อันนี้คุณยายพามา ดูหน่อไม้ตรงนี้เหรอครับ
มันจะออกมาเรื่อยๆเนี่ยจริงถ้ายายไม่ตัดออกนะมันก็จะออกมาถึงนี่ ยายจะตัดหน่อนี้กันละกัน
ออกบ่อยไหมครับคุณยาย ออกบ่อยไหม
มันออกทั้งปี
โอ้
เอาอันนี้เอาไป เราจะยำหน่อไม้วันนี้
ยำหน่อไม้ใช่วันนี้
ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
ว้าวอันนี้มัน
เมนูเหนือ
อ๋อเมนูทางเหนือเหรอครับวันนี้
ใช่
ว้าว
โอเคเราจะต้องเอาไปทำการต้มหรือเผา อันไหนสะดวกกว่ากัน เราเดินไปทางไหนทางเดิมไหม
ได้ครับ เดี๋ยวเรา
ทางนี้ง่ายกว่ามา
เดี๋ยวเราแห่
<laughs>
ต้นกล้วย
ระวังเหยียบขี้เป็ดขี้ห่าน <laughs> เหยียบแล้วใช่ไหม
ไม่รอดแล้วครับ
<laughs> ไม่รอดแล้ว ค่ะเพื่อนๆเราก็มาถึงครัวขี้ไฟเราแล้วนะวันนี้เราก็จะมี นี่แหละ ยำหน่อใส่น้ำปูกับเจ้าอันนี้เป็นอาหารที่ยายไม่ค่อยถนัดนะคะออกตัวไว้ก่อนเพราะว่าเป็นอาหารทางเหนือค่ะแต่จริงๆแล้วยำหน่อทางเหนือเนี่ยมันก็คล้ายๆซุปหน่อไม้บ้านยาย เพราะว่าเครื่องปรุงมัน เหมือนกันหมดเลยยกเว้นน้ำปู กับมะขวาง
มะขวางคืออย่าง
มันก็คือเป็นสมุนไพรเป็นเฮิร์บเนาะเป็นสมุนไพรที่เขาจะมาใส่ในยำหน่อเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมและอร่อย วันนี้ยายก็ได้หน่อไม้เพิ่งไปสับมาสดๆร้อนๆยายก็จะทำการต้มแต่จริงๆแล้วถ้าจะให้อร่อยต้องเผา
อ๋อ
เผาจะหอมที่สุด
หอมกว่า
หอมกว่าแต่วันนี้เราไม่มีเวลาเผาเราก็จะใช้ ต้มเอา โอเค
เพราะต้มมันก็คือช่วยลดสารมันด้วยใช่ไหม
สารไซยาไนด์
อ๋อที่ดังๆ
ที่กินแล้วมีสิทธิ์ตายได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
ถ้ามันโดนเยอะๆตายได้
ก็คือเราเอาความร้อนช่วยให้ลดพิษมันหน่อย
น้ำ
อ๋อ
ความร้อนเนี่ยเวลาเราเผานั้นน้ำหน่อไอเนี่ยมันก็จะไหลออกใช่ไหม
ครับ
น้ำความขมอะ ไหลออกแต่เวลาเราต้มเนี่ยมันก็จะออกไปกับน้ำ โดนความร้อนสูงๆนั่นแหละ แล้วก็เครื่องเคียงมันก็จะมีหลากหลายเครื่องปรุงก็จะมีหอมกระเทียมพริกสดเอามาคั่วหรือเอามาจีทางบ้านยายจะเรียกว่าจีแต่วันนี้ยายจะคั่วเอาเพราะว่าเราจะ ลดขั้นตอนนิดนึงเพราะเรากลัวฝนจะตกอยู่ทุ่งอยู่ท่ามันไม่ได้อยู่บ้านเนาะ โอเคแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะมากินแหนมนะคะ อันนี้ก็อร่อยอันนี้เขาเรียกว่าทางบ้านยายเรียกว่าหมากลิ้นไหม
อ่ามัน คือพืชพันธุ์ไหนผมไม่รู้จัก
มันเป็นต้นค่ะ ต้นไม้ยืนต้นเลยค่ะ แล้วมันก็จะมีดอก มีดอกก็กินได้นะคะ ดอกก็กินได้ ดอกมันที่มันร่วงลงมาน่ะ เราก็เอามาลวก จิ้มน้ำพริกนะปลาร้าบอง ลาบก้อยก็ว่ากันไป คนอีสานชอบกิน อันนี้ ทางเหนือเรียกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มาลิ้นไหม ไม่ใช่มัน มะลิดทางเหนือมะลิดไม้มะลิดไม้คนภาคกลางก็เรียกบางถิ่นก็เรียกว่าลิ้นฟ้า แต่จริงๆแล้วชื่อในพจนานุกรมเขาเรียกว่าเพกานะ
โอ้ชื่อเท่มากเลยครับ
เพกา คนบางถิ่นเรียกว่าลิ้นฟ้าเนี่ย มันลักษณะมันเหมือนลิ้น
ที่มาจากฟ้า
ที่มาจากฟ้าเขาก็เลยเรียกว่าลิ้นฟ้า
อ๋อ
แต่จริงๆถ้าถูกต้องจริงๆเลยคือ หมากลิ้นไหมเพราะมันเป็นต้นไม้แล้วมันออกลิ้น มันมีฝักเหมือนลิ้นเหมือนลิ้นลิ้นยาวๆอ่ะลิ้นเป็ดอ่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
ขมค่ะ
ขม
มีฤทธิ์ร้อน อันเนี้ยขม มีฤทธิ์ร้อน มันก็ช่วย กินแล้วดีอ่ะ เป็นยากินเป็นยา อาหารเป็นยา พ่อแม่บอกว่ามันดีนะลูกกิน หวานเป็นลมขมเป็นยา ของที่เราจะปรุงเนี่ยมันก็มีเนี่ยใบก้อมก่อแล้วก็มีใบขิง ใบขิงวันนี้ยายลืมที่สวนมันยังไม่มีแต่หลังบ้านนะมีเป็นกอ เราก็จะตัดเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนนะคะ ไม่งั้นมันลงหม้อไม่ได้ อันนี้เราจะไม่เอา ตรงนี้มันอ่อนอยู่นะเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยมันจะอ่อนประมาณนี้ เราก็จะตัดเอา
สังเกตจากอะไรครับว่า
สังเกตจากอะไร ความเขียว ความยาว ของหน่อไม้ ยายจะทำให้ดู เนี่ย ตรงนี้มันเขียวแก่แล้ว มัน
ไม่อ่อนแล้ว
ไม่อ่อนแล้ว
แข็งแรงมาก
<laughs> แล้วก็เราก็จะตัดเป็นบ้องๆลงหม้อ เราจะต้มทั้งดุ้นแบบนี้ เพราะว่าเราตอนเราจะมาปรุงเป็นอาหารอ่ะ เราจะใช้วิธีเคี่ยน ภาษาอีสานเอิ้นเคียน แต่ภาษาเหนือเอิ้นยังอ่ะ
ขูดหน่อไม้
ขูดหน่อไม้ <laughs> เราก็จะตัดมันเป็นดุ้นๆแบบนี้แหละ มีดคู่ใจยายอ่ะ มันไม่อยู่ อันเนี้ย มีดเนี้ยไม่ค่อย
ได้
มันไม่โอเค ตัดปลายมันออกอีก ให้มันลงหม้อได้ค่ะ โอเค น้ำเดือดแล้วค่ะ
ต้องใช้เวลานานไหมครับต้ม
โอ้ย นานอยู่ จนมันจืดแหละ
3 วัน
โอ้ย <laughs> 3 วันไม่ต้องกินแล้วค่ะ
อ๋อ
ปิดไว้ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ระหว่างที่เรา รอหน่อไม้ เราก็จะเผาอันนี้ค่ะ เผาลิ้นฟ้า
เรากินสดไม่ได้เหรอครับ
กินสดก็ได้ค่ะ แต่มันจะขม พอเราเผาเสร็จเนี่ย มันจะลดความขมลงไปบ้าง ก็จี่มันไป ตอนเราจี่นี้เราก็จะนั่งเฝ้ามันนะ ค่อยๆพลิกมัน โอเคค่ะ เราก็ต้มหน่อไม้มาสักพักใหญ่แล้วค่ะ น้ำแห้งแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
ทีนี้เราก็จะเอาหน่อไม้เนี่ย ไปทำการเคี่ยน
เหี่ยนใช่ไหมครับ
เคี่ยน
เหี่ยน
อัน ภาษาเหนือเขาเรียกว่ายังไงอะ
ขูด
ขูด
ขูดหน่อไม้
หน่อไม้
โอ้น่าทานนะครับดูเห็นใช้
จิ้มน้ำพริก ตำน้ำพริกกะปิ <laughs> ชิมก่อนนะว่ามันจืดหรือเปล่า
โอ้ย
ถ้ามันไม่จืดนะเคี่ยนเสร็จต้องไปลวกอีกนะ จืดแท้แน่นอน เนี่ยมันพองแบบนี้ถือว่ามันสุกแล้ว เนี่ย ไอจะทำอะไร
ย่างให้
ย่างให้เหรอ เธอไม่ต้องพลิก ฉันเพิ่งพลิกแล้ว ยายเพิ่งพลิกอีกแป๊บหนึ่งมีส้อมไหม
ซ่อมอะครับซ่อมนี่เลยใช้ได้เลย
สมัยก่อนใช้ขนเม่นค่ะ
คืออะไรครับผลเม่น เม่นจริงๆ
ไม่รู้จักตัวเม่นเหรอ ที่มันมีขนยาวๆอ่ะเวลามันเจอศัตรูมันจะปล่อยปึ๊กยิงออกไปน่ะ
อ่า อ๋อ
เวลาคุณเข้าป่าคุณต้องระวัง ถ้าเจอนะคุณโดนยิงแน่ มันสลัดขนมันยิงคุณได้ ปวดมาก
มันดีกว่ายังไงครับคุณยาย
มัน คนโบราณไม่มีส้อม
อ๋อ
แต่ถ้าคนสมัยนี้เขาไม่ได้อนุรักษ์ไว้ไง
แล้วมันจะแหลมกว่าค่ะ
และมันจะสวยกว่า นี่ไงมันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ แบบนี้ อู้ร้อน <laughs> ที่จริงอ่ะเอามีดหั่นเอาก็ได้
อ๋อ
แต่ว่าอย่างนี้ทำแบบนี้มันนุ่มกว่ากัน
เอามีดสับอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ แต่ว่าทำอย่างนี้แล้วมันนุ่มไง
ที่เขาทำซุปหน่อไม้ก็คือ
ก็ทำแบบนี้
น้องไอซ์เคยกินไหมที่ย่างอ่ะ จริงเหรอ
พม่านี่แหละกินเยอะ กินทุกอย่างเนี่ย ของป่าน่ะ บ้านเขาอุดมสมบูรณ์นะบ้านไอ้อะ
ไอซ์ชอบไหม ชอบอยู่อ่ะ
คุณยายค่ะถ้าจะขอเมนูพม่าบ้างได้ไหมคะ
ได้ค่ะไอ้เขาจะ สอนยายทำ เดี๋ยวยายมีหลายเมนูอยู่ที่ยายชอบกินแบบว่ายายชอบกินเมนูที่ไอ้ทำมีสองสามเมนูนะไอ้อร่อยมากเลยชอบ
ยายชอบเมนูอะไรคะเรวดี
ของเรวดีเหรอ น้ำพริกใบกระเจี๊ยบ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า อันนี้เราก็จะจี่ค่ะ บ้านเราจะเอาไม้เสียบแล้วก็ไป แอนกับไฟอ่ะ ภาษาเหนือเขาเรียกแอนใช่ไหมแอนใช่ไหม หน่อไม้มีฤทธิ์ร้อนเราจะไม่ใส่พริกเยอะนะคะ โอเค ถ้าเราตำแล้วมันเยอะไป เราก็จะ แบ่งออก
ได้
แบ่งได้ นั่งท่าสวยๆก็ทำตัวเหมือนแบบว่า เย็นสบาย
อากาศแบบว่า20 องศา
<laughs> ประมาณนั้น
ตอนคุณยายสาวๆมีหนุ่มๆมาแซวไหมครับ แบบผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยสมัย
ไม่มีใครกล้าแซวยาย
ยายดุเหรอครับ
แบบยายชอบสวน
สาวทำอะไรอ่ะน่ากินจัง
มึงไม่เห็นเลยเนี่ยกูทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรประมาณนี้ <laughs> โบราณอ่ะเขาพูดแบบนี้จริงๆถ้าบ้านไหนแก่นๆน่ะ
อ๋อ
มันก็มีหนุ่มๆถิ่นอื่นน่ะเขาบอกมึงปากดีสักวันหนึ่งมึงจะไปฉุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไร มีแบบนั้น
แต่คนสมัยนั้นเขาพูดอย่างนั้นเนาะมันดูแบบอาจจะดูแบบ
แต่แบบมันเลียวอ่ะ
ครับ
คำพูดแบบนี้ก็ไม่ได้หยาบนะ
แปลว่าคุณยายสมัยนั้นนี่ feel แบบลูกสาวกำนันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ในละครอะไรอย่างเงี้ยคุณยาย
ไม่หรอกพ่อเราอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างมีชื่อเสียง มีคนเกรงใจเยอะ
ถ้าเทียบสมัยนี้คุณพ่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหรอครับ
<laughs> ตอนนั้นก็มีชื่อ แบบว่ามีคนเคารพนับถือเยอะเขาไม่กล้าทำอะไรหรอก โจรยังไม่ปล้นเลยอ่ะ
แบบว่า
ยุคนั้นสมัยนั้นเขาปล้นกันนะ ปล้นกันฆ่าเจ้าทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ฉุดผู้หญิง มีปล้นมีฆ่ายุคนั้นน่ะ แบบ คือสมมุติว่าขึ้นปล้นบ้านไหนแบบขัดขืนเขาเดี๋ยวสมัยนั้นไม่มีปืนด้วยใช้ขวาน
โห
โหดไหมโหดไหมยุคยายอ่ะ โหดมาก เพราะว่าอยู่บ้านนอกจริงๆที่ยายอยู่ในถิ่นที่แบบ
มันห่างไกล
ห่างไกลความเจริญมาก
ไม่มีแบบก็อะไรนะกล้องวงจรปิดสมัยนี้ไม่มีตำรวจอะไรเงี้
โอ้ยยังไม่รู้จัก
ยใกล้
กล้องวงจร <laughs> รู้จักแต่วิทยุทรานซิสเตอร์ เราก็จะตำให้ละเอียดค่ะยำหนอกับเจ้ายำหนอกับเจ้าใส่น้ำปูนะเจ้า ได้ยินเสียงโคกเสียงสากแล้วก็อยากหิวข้าวด้วยเนี่ย ก็ให้แหลกพอสมควรค่ะ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้แล้วถ้ารีบๆเวลาทำไร่ทำนามันรีบใช่ไหม กลัวไม่ได้งานอะไรอย่างเงี้ย มันต้องแข่งกับเวลา เราก็จะไอ้นั่นหน่อย เราก็จะ ตำไม่ค่อยแหลกหรอก โอ้ ยายจะตักออกนิดนึง กลัวมันเผ็ดนะคะ ก็ไม่นิดนะเนี่ย น้ำปูค่ะ น้ำปูนี่ก็แล้วแต่ความชอบใส่มากใส่น้อย ยายก็จะใส่ประมาณนี้เพราะหน่อไม้นี่ อันนี้ผงฟรุ้งฟริ้ง
ๆจริงใส่หน่อยนิดหน่อย
ค่ะ นิดนึง จริงๆแล้วหน่อไม้นี่ยายเคยอ่านเจอในหนังสือนะว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ไปเปิดต่อมน้ำลายต่อมรับรส มันจะเจริญอาหารเวลาเรากินหน่อไม้ เห็นไหมเวลาจิ้มน้ำพริกกินข้าวหมดหม้อหมด โอเค น้ำปลา เราจะเติมน้อยก่อน มันง่ายมากนะมันมีแค่นี้จริงๆ แต่มันใช้เวลาตอนเผาตอนต้ม ต้องตำให้มันเข้ากันค่ะ เผอิญไม่มีน้ำต้มยะนางอ่ะ ถ้าเอาน้ำต้มยะนางใส่นะ มันก็จะอร่อยมาก
แซ่บขึ้น
ล้ำก็เจ้า
โอ้ยล้ำแล้วอะยังไม่เห็น
ลำแล้วลำแล้วเนี่ยคุณนุ่น
คนเหนือคนอีสาน
มาชิมก่อน
เออคนเหนือลองชิมหน่อยสิ
มาพร้อมผัก ล้ำก็เจ้า
ลำเจ้า
ล้ำแต่
คนเหนือคนอีสานเขาจะมักกินกับข้าวนึ่งเหรอครับ
เมนค่ะเจ้า เพราะว่า อันนี้เราจะไม่ทำเยอะอันนี้เราจะไม่ใส่เยอะนะคะถ้ามีใบขิงนะโอเลิศมากแล้วก็ไอ้มะขวาง แต่นี่ก็ลำแล้วนะ
ลำค่ะ
คนโบราณน่ะเขาชอบเด็ดแบบนี้นะ เวลาใส่อ่ะ บางคนเขาลวกก่อนถึงจะมาใส่ แต่ยายว่าสดๆแบบนี้อร่อยอ่ะ
หน้าตาคล้ายๆซุปหน่อไม้
ก็บอกแล้วเพียงแต่ใส่น้ำปู คนอีสานใส่ปลาร้าคนเหนือใส่น้ำปู โอเคไหม หลังจากที่เราเผาเรียบร้อยแล้วนะล้างให้สะอาดนะคะขูดไอ้ที่ดำๆออกหมดเราก็จะมาหั่นค่ะ เราก็จะมาหั่นนะคะ มีสรรพคุณมากมายค่ะมีสารต้าน อนุมูลอิสระช่วยบำรุงร่างกาย ชะลอความแก่
อ๋อ
ใครอยากสวยจะต้อง
กินแล้วเป็นอมตะ
<laughs>
<laughs> เด็กตลอดอย่างนี้
เด็กตลอดนะแล้วก็มีขับลมด้วยค่ะ
เห็นเขาบอกว่าบำรุงสายตาด้วยนะคุณยาย
โอเคค่ะ <laughs>
<laughs>
เขาว่าอย่างนั้น
ที่ เขาว่านะ
โอเคไม่น่าละยายตาดีดีเพราะ
คุณยายทานบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะกินกับลาบกับก้อยจิ้มน้ำพริก ที่บ้านคอยกินกับลาบเท่าแซ่บ
แล้วก็อีกที่สำคัญคุณยายเห็นเขาว่าดีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วย
กิน ของขมส่วนใหญ่จะลด มันจะเป็นศัตรูกับมะเร็ง เช่นมะระ
หวานเป็นลมขมเป็นยาที่โบราณเขาพูด
แมน โอเคค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วค่ะตำหน่อไม้ใส่น้ำปูกับเจ้ามีข้าวเหนียวฮ้อนๆสิมาคุยอ่ะเหนือปนลาวก็ไม่ว่ากันเด้อ
มันก็จะเพี้ยนๆนิดหน่อย
เพราะว่าเราไม่ใช่คนถิ่นเหนือเราเป็นคนถิ่นอีสาน ข้าวเหนียวเป็นปั้นเป็นปั้นนี่เนี่ย
แบบวันนี้ดูแบบ น่าทานมากนะคุณยายดูอลังการมากเลยครับ
โอ้ของยายหนิงต้องอลังการ <laughs>
เล็กๆไม่ ใหญ่ๆก็ต้องยายหนิง
เนี่ยมีแต่คนหามาทำกินหมดเหรอ มันก็บ่เหนือไปจาก ซุปหน่อไม้บ้านคอยหรอกไงแต่เพียงแต่ว่าเพิ่มน้ำปูมานัว รับประกันความนัว นิ้วชี้ มีแผลค่ะขอประทานโทษ
คุณยายกินเนี่ย
อันนี้ไส้อั่ว อภินันทนาการมาจาก จังหวัดอะไรอ่ะ จังหวัดแพร่อร่อยมาก ขอดื่มด่ำกับความอร่อยก่อน เดี๋ยวพูดไม่ได้ดูดนิ้วเลยค่ะ
นี่คุณยายยั่วน้ำลายผมมากแล้วครับตอนนี้น้ำลายผมสอเต็มปากแล้วครับตอนนี้
ถ้าเป็นอยู่บ้านเนี่ยพ่อตีมือแบบสองมือแบบมือนี้ยังไม่หมดมึงมาจิบอันใหม่แล้วเหรออะไรเงี้ยมันอยากร้อง มันอยากร้องมันอยากร้องไม่ได้ ลิ้นฟ้า แซ่บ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  กรอบ <laughs> เข้ากันเข้ากัน ลงตัว เราจะห่อกับคอสหน่อยนะอันนี้วางไว้นี่ เขาก็จะกินอย่างนี้ค่ะ
วันนี้ให้กี่นิ้วดีครับ
รวมแล้ว2 นิ้ว
อ่า
ทีมงานกลืนน้ำลายแล้วค่ะเพื่อนๆยายขออนุญาต
มองตาปิบๆแล้วครับ
ปิดคลิปแล้วค่ะ เพราะว่าสงสารทีมงาน โอเคค่ะถึงเวลาแล้วค่ะ ยายก็จะปิดคลิปตอนนี้แหละแฟนคลับของยายอย่าลืมนะคะดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ยายด้วยค่ะ เจอกันทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงนะคะบ๊ายบาย